เลขอะไรคะลูก
แปด
แล้วอันนี้เลขอะไรคะลูก
เก้า
9
หูจักแล้ว
อันนี้เลขอะไรลูก
10
แล้วนี่ล่ะคะ
เอ็ด เยี่ยม
ไม่ใช่ค่ะพี่ฟ้าผิดหมดเลยค่ะ ผิดหมดเลยลูก
เดี๋ยวก่อน นี่เลขอะไร
เนี่ย
เอานิ้วออกดูซิเลขอะไร
6
นี่เลขอะไร
7
นี่ดูตาดูตาดู นี่เลขอะไร ดูที่พ่อชี้เนี่ยเลขอะไร
7
นี่ตัวอะไร
ปิง
ฮะ ตอบนี่ตัวอะไร
ปิง
อ่ะ
ตอก
แล้วนี่อะไร
ช้าง
อันนี้อะไร
แกะ
นี่อะไร
แมว
นี่อะไร
นก
นี่อะไร
ตาย
หืม
ตาย
เต่าหรือกระต่าย
น้ำ
เต่าหรือกระต่าย
เต่า เต่าในน้ำตุ้มตุ้
นี่อะไร
ม
แล้วอันนี้ตัวอะไรคะลูก ตัวอะไรคะ
หนู
โอเค เริ่มใหม่นี่เงยหน้าเงยหน้าก่อน นี่เลขอะไร
บุก
นี่เลขอะไร
เด็กโค
นี่ตัวอะไร
หมี
นี่ตัวอะไร
ทาง เย่ใช่ใช่
นี่ตัวอะไร ตัวอะไรครับ
แกะแกะ
เก่งนี่ตัวอะไรครับ
แมว
ครับ
เยี่ยม
นี่ตัวอะไรครับ
ป๋าแนะนำตุ้มตุ้ม
นี่ตัวอะไรครับ
เชื่อ เชื่อ
คล้ายกันได้อยู่
ยุคจำได้แล้ว เยี่ยม
นี่ตัวเลขนะ นี่อะไรครับ
หมี
นี่ดูที่นิ้วพ่อนี่
เด็กโค
นี่เลขอะไร
7
พอจะบอกนะ นี่พอจะบอกนะ อันนี้สีดำ
ดำ
อันนี้สีแดง
แดง
อันนี้สีเขียว
เขียว
อันนี้สีเหลือง
เหลือง บอกมึง
ดูนี่ก่อน อ่ะดูนี่ เมื่อกี้พ่อบอกไปแล้วนะ นี่สี
สีชมพู
นี่สี
แดง
นี่สี
ค่ะ
นี่สี สีพ่อถามสี
สี
สีอะไร
เหลือง
สี
สี เหลือง
หืม ตอบ
บอกใหม่อีกรอบ
น้ำเงิน
บอกใหม่อีกรอบค่ะ
อ่ะพอเริ่มใหม่นะ อันนี้สีเหลือง
เหลือง
อันนี้สีดำ
ดำ
อันนี้สีเขียว
เขียว
อันนี้สีแดง
แดง ถูกต้อง
อันไหนสีแดง อันอย่าเพิ่งหยิบพ่อยังไม่ได้พูด อันไหนสีดำ อันไหน
บ่ถึกทั้ง
อ่ะเอาใหม่ ดูนะ อันไหนสีเหลือง หยิบสีเหลืองให้พ่อ ใช่ไหม ถ้าถามแบบเนี้ย
หาอีก
เอาแค่เนี้ย
เอาอีก
พ่อต้องการรู้แค่เนี้ย อันไหนสีแดง
นี่
ตอบ เดี๋ยวหยิบมาหยิบสีแดงให้พ่อ หยิบสีดำให้พ่อ หยิบสีแดงให้พ่อ อันนี้สีอะไร
สรุปไม่ได้อะไรเลย ที่ว่ามือมันตะคริวกินอะ ใช้ได้กี่ข้างอะ ข้างเดียวหรือสองข้างมืออะ
สองค่ะ
ในข้างไหนที่มันเป็นอะ ไหนกำได้ไหม หุบมือได้ไหม แล้วแบมือได้ไหม ไหนทำดิ แบมือได้ไหม แล้วหุบมือเข้าได้ไหม อ่ะไหนทำอีกรอบอ่ะแสดงว่าไปได้เหรอ
อืม
ไปได้แล้วเหรอ ไปได้แล้วเหรอแน่ใจนะว่าไปได้แล้วอ่ะ
ไปไหน
อ้าวแล้วเมื่อกี้บอกว่ายังมัดผมไม่ได้เลย มือตะคริวกินมัดผมไม่ได้แล้วไปเรียนหนังสือได้ไงอ่ะ ฮะ จะจับดินสอจับปากกายังไงอ่ะ ระบายสียังไงอะ ฮะ มันจะไม่ได้นะหยุดก่อนไหม หยุดก่อนไหมล่ะ
อืม
หรือยังไง พักก่อนไหม
อืม
อ้าวมือหายแล้วเหรอ
อืม
โห
โรงแรม
โอ้โหคิดถึงครูมากเลย อยากจะไปโรงเรียน ตะคริวกินอยู่เมื่อกี้ แต่งตัวไม่ได้ แม่โทรมาบอกให้แต่งตัวบอกแต่งตัวไม่ได้ตะคริวกินมือ แล้วยังไงเนี่ย บอกไม่ต้องไป หรือยังไง จะไป
ไป
หายแล้ว หายแล้วอ่ะหุบมือ กำมือ อ่ะแบ โอ้โหคล่องเลย คล่องเลย หายแล้วโอ้โห มันอาการคือยังไงอ่ะ ไม่อยากมัดผม ก็เลยบอกแม่ว่า ตะคริวกินมืออย่างนี้เหรอ
อืม
โอ้รับสารภาพด้วยนะว่า แค่ไม่อยากมัดผมแล้วก็บอกแม่ตะคริวกินมืออ่ะจบนะคะทุกคน ไม่ได้เป็นอะไรนะแค่ไม่อยากมัดผมจบค่ะ โอเค อ่ะ พี่ฟ้าทำอะไรคะ
กุ้ง
พี่ฟ้าทำกุ้งพี่ฟ้ากุ้งนี้จะทำอะไรกิน กุ้งนี้ทำอะไรกินคะ อ๋อ พี่ฟ้าตัดหนวดใช่ไหม
อืม
ตัดหนวดกุ้ง ใช่ไหม
อืม
แล้วก็ ตัดหางมันเนาะ อ๋อ <laughs> พี่ฟ้าอยู่บ้านพี่ฟ้าก็ช่วยแม่ทำกับข้าวนะคะคุณครู นะ ภูมิใจมากเลยค่ะ น้องฟ้าไปเรียนกลับมาแล้วรู้จักทำช่วยแม่ด้วย
บู ยก ยก อนบูนะ
ทำได้ด้วยนะคะคุณครู ดีใจมากเลยค่ะ อืม อืม